สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาปลูกผักกันนะคะ วันนี้จะมาลองปลูกแรดิช แรดิชนะคะ สั่งซื้อมาจากใน เฟซบุ๊ก นะคะ อันนี้จะได้มาสองซอง หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสี เป็นแรดิช แรดิชแบบรวมสีนะคะ เขาเขียนไว้ว่าแรดิชสี ส่วนอันนี้จะเป็นแรดิชสีแดง ก็เห็นเขาปลูกกันอะเห็นเขาปลูกกันแบบ แล้วมันน่ากินดีนะ ก็เลยอยากลองปลูกดู ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ แรดิชชัยภูมิ <laughs> ค่ะ นอกจากแรดิชนะคะ วันนี้ก็จะมีต้นหอมด้วยนะคะ โลหนึ่งก็จะมาปลูกพร้อมกันทำเป็นแปลงปลูกด้วย แล้วก็ เอ่อ มีเม็ดผักชีด้วย เม็ดผักชีที่แช่น้ำไว้แล้ว แล้วก็เอาผ้าห่อเม็ดไว้แล้ว เดี๋ยวจะมาทำแปลงปลูกพร้อมกันเลย ก็จะปลูกไว้ในแปลงเลยนะคะ แต่ว่าเม็ดแรดิชเนี่ยจะเพาะใส่กระถางไว้ก่อน จะเพาะใส่กระถางไว้ก่อน แล้วพอมันเป็นต้นก็ค่อยจะเอาลงแปลงอีกทีหนึ่งค่ะ ก็เอาดินใส่กระถางนะคะ ถ้าเพื่อนๆมี มีกระถางก็ใส่กระถางนะคะ แต่ส่วนตัวนี่มีกระมังเก่าๆอยู่เยอะก็เลยลองเอามาใช้ดู ก็จะขีดดินให้เป็นร่องนะคะ ขีดดินให้เป็นร่องก่อนเมื่อขีดดินให้เป็นร่องแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาเม็ดแรดิชนะคะ หยอดลงไปในหลุม หลุมที่เราได้ขีดไว้นะคะ ที่เป็นร่องอะค่ะ แล้วเราก็เอาฟางนะคะ คลุมหน้าดินไว้
ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ
อันนี้คือแรดิชนะคะจะเพาะใส่กำ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำแปลงปลูกหอมกันนะคะ พรวนดินก่อนนะคะเราก็จะได้แปลงที่สำเร็จนะคะ ก็ทำขอบขึ้นมาเพื่อกันน้ำไหลออกนิดหน่อย ค่ะ แล้วนี่ก็คือ หอมที่เราจะปลูกกันวันนี้นะคะ สำหรับแปลงนี้ที่จะปลูกหอม อันนี้ซื้อมากิโลหนึ่งนะคะ ซื้อมาที่ร้านเกษตร โลละแปดสิบบาท นี่คือกิโลหนึ่ง คิดว่าน่าจะไม่เต็ม แปลงนี้น่าจะไม่เต็ม ไม่เต็มก็ เดี๋ยวหาอย่างอื่นมาปลูก
ไปไปทง
ไป ไปก่อน หอม
หอมแบงอ่ะ
จ้า
ซื้อไว้ใส่
ซื้อมาตลาดเกษตร โลนึงน่ะ
เป็นแต่งานนะอยู่นี้ที่
ดินนั่นแปลงเห็ดเฟียงเก่าด้วย
แม่นเดียว
แมงอันนี้เต็มเลยแม่แมงอันนี้ยัง แมงจิโกยไงแม่
นี่อัน โกย
จ้ะ ตัวเฮาอหย่างเนี่ย ท่อสองนิ้วนะ ร้อน คิดว่าจะไม่พอที่ไหนได้ เหลือ เหลือเยอะเลย คงไม่ปลูกอีกแล้ว เพราะว่าจะเก็บแปลงไว้ทำอย่างอื่นด้วย จะเก็บแปลงไว้ปลูกอย่างอื่นนะคะ แล้วก็ ริมริมแปลงที่ ที่ปลูกต้นหอมเนี่ย เดี๋ยวจะเอาผักชีลง ผักชีฝรั่ง เอาเม็ดแช่น้ำแล้วก็ ห่อผ้าใส่กระปุกไว้แล้วประมาณ สี่ห้าวันนะคะ อันนี้ เดี๋ยวจะเอาไปโรยรอบๆแปลง โรยรอบๆแปลงที่ปลูกหอม จะให้มันขึ้นด้วยกันเลย จะได้ไม่ต้องเป็นหลายแปลง ค่ะ แล้วนี่ก็คือเม็ดผักชีที่แช่น้ำแล้วก็ ห่อผ้าใส่กระปุกไว้นะคะ เดี๋ยวจะไปโรยรอบๆแปลง